ผบ.มีความเชื่อมั่นจริงๆว่าในการเป็นวันทีมทัพไทยในการเป็นครอบครัวทัพไทยเนี่ยทุกคนต้องมีพลังเป็นของตัวเองความหมายก็คือว่าการให้ของผู้ใหญ่เป็นการแสดงตัวอย่างว่าคุณต้องไปให้ต่อไป พลังของทุกวันของการเกิดมาเนี่ยหรือการเป็นอยู่ในโลกนี้ก็คือว่าวันหนึ่งเราเกิดมาเดินมาเช้านี้แล้วเราทำประโยชน์ให้ใครบ้าง ประโยชน์ง่ายๆแบบที่ผบ.เคยพูดเสมอ เพลงยังยิ้มได้นะก็คืออย่างน้อยสุดก็ยิ้มให้กำลังใจเขา นะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือคนที่เดินมาหาเราเราไม่รู้หรอกวันนั้นเขาเจอความทุกข์อะไรมาบ้างหรือเจอความสุขอะไรมาบ้างแต่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมกับความทุกข์หรือความสุขนั้นๆของเขาในวันนั้นเป็นเพื่อนที่อยู่กับเขานะครับเป็นเพื่อนร่วมชีวิตมากกว่าเป็นผู้บัญชาหรือผู้ใต้บัญชาหรือเป็นเพื่อนร่วมงานคือเป็นเพื่อนร่วมชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นพรในปีใหม่อย่างแรกก็คือขอให้ยึดมั่นในหลักการนี้แล้วมันจะเป็นจริงในเรื่องของความเป็นครอบครัวทัพไทยครับ พรในที่สองก็คือว่างานของท่านทุกๆวันมีคุณค่ากับตัวท่านครอบครัวท่าน และก็กองทัพ นะครับเมื่อ3เรื่องนี้มันรวมกันแล้วเนี่ยงานของท่านก็จะมีคุณค่ากับตัวประชาชนด้วยนะครับเรื่องที่3ก็คือขอให้มีความสุขกับคนที่ใกล้ตัว พลังที่ดีที่สุดของเราไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์พลังที่ดีที่สุดคือคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ใกล้ตัวเราคือคนที่เรารักคนที่เคยเกื้อหนุนเรามาคนที่เราต้องส่งความรักความเกื้อหนุนต่อไปคนนี้คือคนที่ใกล้ตัวเรา ไม่ว่าเราจะยากดีมีจนนะพลังของเรามีผลต่อเขาเสมอ แม้แต่ความประพฤติตัวของเราในทางที่ดีและไม่ดีก็มีผลต่อจิตใจเขาเพราะฉะนั้นการที่ท่านทำดีอยู่ทุกวันทำดีกับตัวเองทำดีโดยการดูแลเขาเนี่ยมีผลกับคนรอบข้างทั้งสิ้นโดยเฉพาะถ้าเราเป็นข้าราชการนะครับทุกคนหวังพึ่งในตัวเราเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนตระหนักในความสำคัญของตัวเองครับ สุดท้ายก็คือขอให้มีสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงในปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ท่านทุกคนที่ยืนอยู่ในห้องนี้แล้วก็อีก 19,000 กว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้คือคนสำคัญของทัพไทยแล้วก็ผมกับผู้บัญชาที่ยืนอยู่ข้างหลังผมยืนอยู่ขวาผมจะเป็นกำลังใจในทุกลมหายใจให้พวกเราทุกคนในปี 2568 และตลอดไปครับขอบคุณครับ